ไม่ควรฉีดพ่นอะไรตอนกลางคืน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ <coughs> เอ่อ วิธีการที่เราจะป้องกันนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆใช้สารป้องกันเชื้อรานะคะ ที่นี้แนะนำมากก็คือไตรโคเดอร์มานะคะ ซึ่งไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราหาซื้อได้ทั่วไปมาโรยนะคะ ที่ขอบกระถางเนาะ ปกตินี้จะโรยทุกๆสัปดาห์นะคะ โรยรอบขอบกระถางทุกๆสัปดาห์ เพราะว่าป้องกันเนี่ยดีกว่าแก้ไขอยู่แล้วนะคะ หลังจากโรยไตรโคเดอร์มาเนี่ย แล้วเราก็ต้องป้องกันในส่วนของใบด้วยนะคะ สารที่ใช้เนี่ย สารเคมีที่ใช้ เราอาจจะใช้ไตรโคเดอร์มานะคะ กรองเอาน้ำมาพ่นได้สำหรับใครที่เป็นสายชีวภาพเนาะ แต่ถ้าสายเคมีนะคะ เราก็จะใช้ยาประพวกแมนโคเซปนะคะ ให้ไปหาที่ร้านขายยานะ เพราะว่าพวกนี้ มีคุณสมบัติในการป้องกันเชื้อรานะคะ แมนโคเซป เช่นยี่ห้อไดเทนอะไรประมาณนี้นะคะ ฉีดพ่นจริงๆแล้วทุกหนึ่งเดือนก็สามารถควบคุมได้นะคะ แล้วก็ต้นไม้ของเราก็จะสวยแบบนี้นะคะ Eucalypt เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเขาในที่ที่เขาเจอแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใบเขาจะเป็นสีเงินสวยนะคะ <coughs> เราก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ก็หวังว่า วิดีโออันนี้จะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถ <coughs> ถามนี้ทาง inbox ได้นะคะ ตัวนี้ไอ้พวกไดเทนกับไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการป้องกันเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเชื้อราเกิดขึ้นแล้วเนี่ยการกำจัดอาจจะต้องใช้ ยาที่แรงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเนี่ย ก็ให้ส่งรูปมานะคะ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำตัวยาที่ที่สามารถช่วยนะคะ บรรเทาหรือว่าหยุดเชื้อราได้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะ <coughs> รู้เรื่องอะไรนะคะ ก็ inbox มาบอกนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้จะทำคลิปวิดีโอ นะคะ เล่าให้ฟังสั้นๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ